เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my one life.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในงาน Chang Music Connection วันนี้อยู่ที่ไหนครับผม
ช้าง อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ตลาดนัดสวนขอบฟ้านั่นเอง
วันนี้เรามากันในคอนเซปต์ The Hip Connection by Joey Boy นะครับ
งั้นศิลปินมีใครบ้างครับคุณเตอร์
วันนี้เราจะได้พบกับเจ้าพ่อ Hip Hop แห่งเมืองไทยนั่นก็คือ Joey Boy นั่นเองนะครับ และยังไม่หมดแค่นั้นครับ วันนี้เรามีบูมบูมแคสเก่งเดอะไวด้วยนะครับผม ส่วนความมันในคอนเสิร์ตในภายในวันนี้นั้นจะเป็นยังไง ตามพวกเราไปชมข้างในได้เลยครับ
คิดอย่างเดียวไม่ได้อะไรเดี๋ยวก็หมดวันอยากจะปั่นอยากจะวิ่งอยากจะซิ่งอยากจะบิน Come on Let's have some fun จ้องคอมทั้งวัน ไม่เห็นจะมันไปดีกว่าถึงจะแก่ก่อนวัยชีวิตยังไม่ได้ใช้หน้าเบื่อบิงบิงโทรศัพท์ทิ้งไว้บ้านคืออะไรงง ชีวิตไม่ซีเรียสก็เพราะว่าพี่ปลง ตามหาความสุขไม่ว่าจะอยู่ไหนขึ้นเขาพอรอดูเต่าในทะเล กินกล้วยบนหลังคาก็เก๋วิ่งเล่นในป่ากบนอกกะลาบายบายทุกปัญหาไปสาวดามหน้าแค่นี้เนาะ
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my one life ชีวิตพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร ฉันก็จะทำตามหัวใจ ไม่มัวไปกังวลและไม่กลัวสิ่งใด so I will live my one life.
บางทีก็อยากทำตัวเหมือนคนบ้า จริง ๆ ก็ไม่บ้าเท่าไหร่นะเหรอพูดจาไม่ต้องเป็นภาษาแบบว่า ล้มลุกคลุกคลานแต่ได้แผดไปบ้างก็มันโดนมาเยอะก็มันเจ็บมาเยอะแต่ก็ช่างมันเถอะลุยเข้าไปเถอะเดี๋ยวก็เฟี้ยวเอง
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my one life.
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน Baby, it's alright, so I will live my one life ชีวิตพรุ่งนี้
สวัสดีครับ ผมเก่งทัชยะครับ
อ้นเดอะไวท์ครับผม
อิงกิตวิสซันนี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
สวรรค์
กับงาน
งานช้างอะช้าง Music Connection นะช้าง Music Connection วันนี้คนแบบล้นหลามสนุกโคตรโคตรสนุกมาก ๆ ครับผม
ซึ่งธีมก็จะเป็น Hip คอนเสิร์ตนะครับ present by Joey Boy นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีมของเราด้วย นอกจากมีพวกเราจาก The Voice แล้วเนี่ยยังมีใครอีกบ้างครับ
มีบูมบูมแคชนะครับ
มีพี่
แล้วก็มีเฮียโจ มีฟักกิ้งฮีโร่สิงห์เหนือเสือใต้โอ้เยอะแยะมากมาย ไม่รู้จะบอกยังไงหมดนะฮะ
เป็นไงบ้างพี่ เป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะวันนี้คือคนเยอะมาก เพราะว่าเราได้ไปได้หลาย ๆ จังหวัดแล้ว แล้วก็จังหวัดนี้ประทับใจจริง ๆ นะคะ
ใช่ประทับใจใช่
คนเยอะมาก
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่มาเติมเต็มความเพื่อนให้กับพวกเราชาวช้างนะฮะ
ใช่ครับผม ซึ่งท้ายที่สุดแล้วอยากจะติดตามเพิ่มเติมจะติดตามยังไงได้บ้าง สมมติว่าเรายังมีกันอีกนี่เรายังมีกันที่ไหนนะพี่
หัวหิน
หัวหิน
หัวหิน หัวหิน
มันเป็นฟรีคอนเสิร์ตใช่ไหมครับต้องแต่ว่าต้องขอบัตร ดังนั้นทุกคนจะต้องเข้าไปใน Facebook Facebook อะไรครับ
Facebook นะคะ facebook.com/changworld ช้าง world นะคะ
ย้ำอีกทีย้ำอีกที
facebook.com/changworld ค่ะ
เข้าไปร่วมกิจกรรมได้ใน Facebook นะครับ ก็จะได้บัตรมาดูพวกเรา 3 คนร้องเพลงให้ฟังนะฮะ
เจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราบูมบูมแคชนะคะ วันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน Chang Music Connection นะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง วันนี้ก็คึกคักเหมือนเดิมนะคะก็แฟนคลับเราก็มาเม้นในรูปเลยบอกว่ามาร้องแต่6โมงเย็นกันเลยทีเดียวสำหรับใครๆนะคะ ที่อยากจะมาเติมเต็มคำว่าเพื่อนแล้วก็มาสนุกสนุกในคอนเสิร์ตแบบนี้นะจ๊ะ สามารถไปติดตามได้นะคะในเว็บ www.changworld.com นะคะ เจอกันค่ะ
จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน Baby, it's alright, so I will live my one life. เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน Baby, it's alright, so I will live my one life ชีวิตพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร ฉันก็จะท ตามหัวใจ
นครสวรรค์ไหวหรือเปล่า
สวัสดีครับผม Joey Boy นะครับผมนี่สิงห์เหนือเสือใต้นะครับนี่อิงกฤษแล้วก็อ้นจาก The Voice นะครับผมวันนี้ก็กลุ่มพวกเราพี่ๆน้องๆกันทั้งหมดก็มารวมกันอยู่ที่นี่ครับนครสวรรค์
อ่อนวัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละส่วนคนละส่วน ก็วันนี้มาสนุกสนานครับตื่นเต้นมากๆได้เจอแฟนๆชาวนครสวรรค์เต็มที่แน่นอนวันนี้นะครับ แล้วก็ เจอกันครั้งต่อไปน่าจะเป็นที่หัวหิน
ครับ
ครับผมก็แฟนๆจากหัวหินเจอกันแน่นอนฮะ